สวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเหมือนเดิม ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ GCWin เก้าเก้า นั่นเพื่อนนะ และที่เห็นอยู่ต่อหน้านี้ก็คือเกมทอของค่าย JILI กันนั่นเองนั้นเพื่อนนะ ก็คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ผมไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ มากันเพื่อนครับ ก็พกมาที่ สามสิบ เค นะฮะ bet เริ่มต้นก็ bet หนึ่งนะ bet หนึ่งบาทนั้นเพื่อนนะ ก็สำหรับเกมนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับเพื่อนๆครับ อืมนะฮะ ก็คล้ายๆกับ พวกโรมาอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็คล้ายๆกันนั่นแหละ แล้วก็ combo นะฮะ combo สี่รอบขึ้นไปนะ เข้าฟรีฟรีเกมนะครับผม เออ ฟรีเกมแบบแจ่มๆฮะ ไปครับผมสวยๆ ขอสวยๆ สวยงาม ผมเริ่มต้นที่ bet สามร้อยนะฮะเพื่อนๆเพราะว่าเราพกมาเยอะ โอ้โห สวยจ้านะ สองพันนะ เน้นๆครับ โอ้โห big win ไปหนึ่งทีครับเพื่อนๆครับ สวยๆ แจ่มๆ แบบนี้ก็แจ่มฮะ ถ้ามาแบบนี้แจ่มเลย แต่ว่าผมว่า bet bet สามร้อยเมื่อกี้มาก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนครับ อืม ขอแบบเข้าฟรีไม่งั้นก็เข้าโบนัสสักรอบไป ผมว่านะ อืมโอ้โห โบนัส ตัวโบนัสต้องมาสามตัวนะครับเพื่อนครับ แต่ว่าลายนี้ผมยังไม่ได้อ่านรายละเอียดเลยนะเพื่อนนะ อืม มันต้องมีลายมาด้วยนะ ถ้าแบบลายไม่ตรงหรือว่ายังไงนี่ไม่เข้าแน่นอนนะ โอ้โห โบนัสล่อหน้าล่อตาล่อใจเหลือเกิน ยังไง อือหือ แต่สำหรับเกมนี้ก็อยู่ที่คุณชอบนะฮะ อยู่ที่คุณชอบเลยทีเดียวนะครับผม ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะฮะ เออ ก็ไม่ได้เล่นง่ายนะสำหรับเกมนี้นะฮะ ยังไง อาจจะไม่ได้เดือดเดือดเหมือนเกมก่อนๆหรือว่าของค่าย พี จี นะครับเพื่อนครับ โอ้ย เงียบแท้ เงียบแท้ ขาดทุนนะเนี่ย เออ ขาดทุนไป สามเค แล้ววะเฮ้ยเพื่อน ฮัลโหล แต่ อืม แต่ไม่มาครับ ยังไง โอ้โห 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 นานๆทีจะมาแต่ก็มาไม่เยอะครับผม หกร้อยฮะ ยังไงเจ้าชาย โย่โย่สวยงามครับ โอ้โห ตานี้มา สามพัน ครับ โอ้โห ช็อตนี้หวานเจี๊ยบครับผม โอ้โห เน้นๆครับผม เน้นๆฮะ แจ่มอยู่นะ แจ่มอยู่นะ ถ้ามาแบบเนี้ย เออ ไปครับผมเข้าฟรีเกมสี่รอบกันเลยทีเดียวนะกันเมื่อครับ ไปฮะ ยังไงรอบแรกสวยฮะ ตัวคูณตรงไหนวะเนี่ย เออ สวยงาม ถ้าแบบเต็มแบบหกรอบอะไรประมาณเนี้ย มันจะแบบเข้าฟรีเกม ยี่สิบ รอบเลยนะ อ่า ก็ สี่พันสี่ครับผมกำไรนิดหน่อยนะครับนะครับ หรือเปล่าว่าเออกำไรนิดหน่อยไม่ได้ไม่ได้กำไรเลยนะฮะ หมดแล้วครับผม ก็เล่นให้ดูเฉยนะครับเพื่อนครับสำหรับเกมนี้นะฮะเออสวยๆครับผมมีคนขอมานะฮะขอบอกว่าเล่นคาจิรีให้ดูหน่อยนะครับผม ยังไงโอ้โหสวยอืมสี่ร้อย ไม่ค่อยคอมโบเลยว่ะตอนนี้เฮ้ย เออ โอ้โห ร้อยสองร้อยบ้าบ้าเนี่ยบ้าบ้าเนี่ยเออเออสวยครับผมพันห้าครับผมแล้วมาแล้วฮะยังไงโอ้ย ไม่ได้ฟรีเกมเฉยเลยว่ะเพื่อนถ้าได้ฟรีเกมนะแจ่มเลยนะเนี่ย อืม ขอไปต่อแล้วกันนะครับ ยังไง โอ้โห แล้วตัดแบบนี้ตัดโบนัสออกด้วยนะถ้าเวลามันคอมโบนะ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะ ลงมา โอ้เงียบเลยเฮ้ยเงียบเลยเงียบเลยครับผม ยังไงโอ้โหอุตส่าห์พกมานะพกมาตั้ง ยี่สิบเค นะอย่างไรก็ต้อง สักแสนไปบวกสักแสนไปเออแต่ว่าไม่มานะยังไงตานี้ A ได้ปะ A ได้ปะเออ A ได้ครับผมขอ อือหือ มีหมาป่าครับผมถ้าหมาป่ามาแจ๋วเลยสี่ฟรีครับมา ขอแจมแจมขอแจมแจมโอ้โหโอ้โหหมดไปแล้วครับผม หนึ่งจุดห้าเค เท่านั้นนะฮะ สี่รอบครับผม หมดไปแล้วอย่างไวฮะผมเพราะว่าผมเปิดเทอร์โบเลยนะ อืมกดแบบกด auto อะ เออ ยังไงโอ้โหโอ้โหโอ้โบนัสมาสองตัวว่ะ แล้วไม่ให้ได้ลุ้นไม่ให้อะไรนะถ้าแบบไม่ยังไม่มานะสักพักผมขอจบเลยนะจบคลิปไปเลยนะ นะฮะ โอ้โหโอ้โห ยังไงอืมมาอะไรก็ได้โอ้ยอุตส่าห์ตัววายมาแต่ก็ยังไม่คอมโบนะเพื่อนครับสงสัยจะไม่มีบุญนะฮะ ยังไงปรับลงมาลงมาครับผมสวยงามอืมคอมโบต่อครับผมแล้วอืม เงียบกริบโอ้โหถ้าห้าแถวนะ big win ไปหนึ่งทีครับลูกพี่ครับ เออห้าแถวแบบนี้มันก็แจ่มนะแต่ถ้าไม่ใช่ห้าแถวนะไม่แจ่มเลย นะฮะ ต้องแบบห้าแถวอะถึงจะได้อะโอ้ยถ้าห้าแถวสี่รอบห้ารอบไม่งั้นก็คอมโบสักหกรอบนะบอกเลยว่าแจ่ม ถ้าคอมโบหกรอบอะตานี้ว่ายังไงโอ้โห น่าเสียดายผมว่าไม่มาแล้วนะ ยังไงครับผมอืมอืมลงมาสักทีเพื่อนเพื่อนโอ้โหไม่มาครับผม ยังไงเออโอ้ย ร้อยหนึ่งโอ้โห โอ้โหตานี้ว่าไงตัว เอ็ม อือ woman ได้ครับผมไม่ใช่ woman นะฮะ หมาป่ากันนั่นเองนะ สี่ฟรีเกมครับผมยังไงถ้าไม่ได้ตานี้จบนะ คลิกเพื่อ auto ฮะตานี้ลุ้นมากเลยครับเมื่อครับเออ สี่ฟรีเกมไปหนึ่งรอบอือหือโอ้โห ยังไงเก้าร้อยแล้วตอนเนี้ยอือตาสุดท้ายปะเนี่ย ตาสุดท้ายอยู่นี่แล้วมาหรือเปล่า ยังไงโอ้โหอีกตาเดียวอีกตาเดียวจะได้เข้าฟรีเกมต่อและไม่เข้าครับผมเรียบร้อยฮะก็โอเคนะเพื่อนนะเราติดลบนะแต่ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะฮะไปละครับ bye bye